ไหนอะ คือถ้าไม่เห็นแล้วพ่อ ฮะ
นี่ไง
เขาเหนื่อยแล้วอุ้ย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  โอ้ยลูกเอ้ยลงไปข้างล่างลูกไป ดูสิคะ เขาจะเหนื่อยแล้วล่ะดูทรง ไหนอะ คือถ้าไม่เห็นแล้วพ่อ ฮะ
นี่ไง
ไม่ได้ลูก มานี่มา ออกไม่ได้มันออกไม่ได้นั่น ค่อยๆเขี่ย ค่อยๆเขี่ยเขาตกใจเดี๋ยวปีกเขาร่วง แรงเขาบินเข้ามาช่องนี้แหละช่องหน้าต่างเนาะแล้วเขาก็ออกไม่ได้เขาก็บินขึ้นไปข้างบนค่ะ ข้างบนไม่เปิดหน้าต่างนะคะเพราะเราเปิดเครื่องปรับอากาศเนาะไปช่วยน้องเขาได้แล้วได้แล้วค่ะเพื่อนๆนี่ละมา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  มาพอวันได้แล้วมา เนาะเขาขึ้นมากลัวเราอ่ะเขากลัวเราจับเขา ไปเราจะไปปล่อยลูกไม่ไม่ต้องกลัวนะเอาลงไปปล่อยเขาเหนื่อยแล้วนั่นน่ะเขาเล่นจนเหนื่อยเลยเขาบินจนเหนื่อยเลยเขาพยายามจะ ค่ะ นี่ค่ะจับได้แล้วดูเขาเหนื่อยหัวใจเขาเต้นแล้วมาได้ยังไงนะมา มืดหมดเลยแหละคลิปเนี้ย ไปอีกแล้วเพื่อน ได้ยังไงนะมา มืดหมดเลยแหละคลิปเนี้ย ไปอีกแล้วเพื่อนเขาหาที่ออกไม่ได้เขาตกใจด้วยค่ะ เออลงไปข้างล่างเอ้า เอาจับพ่อเขาเหนื่อยแล้วพ่อ พ่อพ่อพ่อไปน้องเขาได้แล้วได้แล้วค่ะเพื่อนๆนี่ละมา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  เอาพ่อบ้านได้แล้วมา เนาะเขาขึ้นมาลูกไป คืนสู่ธรรมชาติไปเนาะไป ไปนะลูกนะไม่ต้องกลัวไป เจ้าเหนื่อยแล้วโอ้ยดูสิ เหนื่อยแล้วก็ไม่อยากจะบินเลยเป็นมาได้ยังไงนะมา มืดหมดเลยแหละคลิปเนี้ย ไปอีกแล้วเพื่อนนะคะ นี่ค่ะจับได้แล้วดูเขาเหนื่อยหัวใจเขาเต้นแล้วเพื่อนเอ้ยดูสิเขาเหนื่อยมากเลยนะ อ่านไปแล้วค่ะน่ะเห็นไหม เขาไปแล้วสู่ธรรมชาติแล้วค่ะไปหาครอบครัวเจ้านะ นี่นี่นี่ เอาจับเขามาค่อยๆเขาเหนื่อยแล้วอ่ะพ่อ ไหนอ่ะ คือถ้าไม่เห็นแล้วพ่อ ฮะ
นี่ไง
มาได้ยังไงนะมา มืดหมดเลยแหละคลิปเนี้ย ไปอีกแล้วเพื่อนลูกไป คืนสู่ธรรมชาติไปเนาะไป ไปนะลูกนะไม่ต้องกลัวไป เจ้าเหนื่อยแล้วโอ้ยดูสิ เหนื่อยแล้วก็ไม่อยากจะบินเลยเป็นไม่ได้ลูก มานี่มา ออกไม่ได้มันออกไม่ได้นั่น ค่อยๆเขี่ย ค่อยๆเขี่ยเขาตกใจเดี๋ยวปีกเขาร่วง ไหนอะ คือถ้าไม่เห็นแล้วพ่อ ฮะ
มีอะไร
ช่วยน้องเขาได้แล้วได้แล้วค่ะเพื่อนๆนี่ละมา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  มาพ่อบ้านได้แล้วมา เนาะเขาขึ้นมาได้ยังไงนะมา มืดหมดเลยแหละคลิปเนี้ย ไปอีกแล้วเพื่อนกลัวเราอ่ะเขากลัวเราจับเขา ไปเราจะไปปล่อยลูกไม่ไม่ต้องกลัวนะเลย อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวจับเขาไปปล่อยค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะจะพยายามจับเขาไปปล่อยหลังบ้านให้ได้ โอ้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะได้ลงมันเหนื่อยแล้วไหนแล้วพ่อ เขาไปเกาะเหนื่อยแล้วอ่ะ ไปโน่นไปไหนแล้วล่ะลูกไป คืนสู่ธรรมชาติไปเนาะไป ไปนะลูกนะไม่ต้องกลัวไป เจ้าเหนื่อยแล้วโอ้ยดูสิเหนื่อยแล้วก็ไม่อยากจะบินเลยเพื่อนๆไหนอะ คือถ้าไม่เห็นแล้วพ่อ ฮะ
มีอะไร
เขาเหนื่อยแล้วอุ้ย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  โอ้ยลูกเอ้ยลงไปข้างล่างลูกไป ดูสิคะ เขาจะเหนื่อยแล้วล่ะดูทรงไปค่ะ นี่ค่ะจับได้แล้วดูเขาเหนื่อยหัวใจเขาเต้นแล้วหาที่ออก นั่นนั่นลงมาลูกลงมาเออค่อยๆลงมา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 ไม่มีใครทำอะไรเจ้าหรอก ใครก็จะไปทำอะไรเจ้าล่ะลูกเอ้ยเนี่ย อ๋อนี่ไง เอาเจ้าจะบินไปทำไมล่ะลูกให้เขาบินเข้าห้องนี้ดีกว่ามั้งพ่อ
ต้องเขามันจับได้
ไหนเลย อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวจับเขาไปปล่อยค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะจะพยายามจับเขาไปปล่อยหลังบ้านให้ได้อ๋อนี่ไง เอาเจ้าจะบินไปทำไมล่ะลูกให้เขาบินเข้าห้องนี้ดีกว่ามั้งพ่อ
ต้องเขามันจับได้
ไหนไม่ต้องกลัวมานี่ลูกมาออกไปเดี๋ยวไม่ต้องดิ้นเดี๋ยวปีกหล่นมาเขาชื่อนกอะไรบ่
นกนางแอ่น
อ๋อนกนางแอ่นเออ เอาลงไปปล่อยเขาเหนื่อยแล้วนั่นน่ะเขาเล่นจนเหนื่อยเลยเขาบินจนเหนื่อยเลยเขาพยายามจะไม่ต้องกลัวมานี่ลูกมาออกไปเดี๋ยวไม่ต้องดิ้นเดี๋ยวปีกหล่นมาเขาชื่อนกอะไรบ่
นกนางแอ่น
อ๋อนกนางแอ่นเออ ลูกไป คืนสู่ธรรมชาติไปเนาะไป ไปนะลูกนะไม่ต้องกลัวไป เจ้าเหนื่อยแล้วโอ้ยดูสิ เหนื่อยแล้วก็ไม่อยากจะบินเลยเพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆดูสิคะนกกระแต้วแล้วเขาเข้ามาในบ้าน เข้ามาทางหน้าต่างแน่ๆเลย หน้าต่างที่เปิดไว้อยู่หลังบ้านอ่ะ ไม่ต้องกลัว มานี่ลูกมาออกไปเดี๋ยวไม่ต้องดิ้นเดี๋ยวปีกหล่นมาเขาชื่อนกอะไรบ่
นกนางแอ่น
อ๋อนกนางแอ่นเอออ่ะเราไม่ทำอะไรเจ้าดอกเอาพ่อจับพ่อ จับได้ไหม จับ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 พ่อจับ โอ้ยเนาะช่วยค่ะ นี่ค่ะจับได้แล้วดูเขาเหนื่อยหัวใจเขาเต้นแล้วช่วยน้องเขาได้แล้วได้แล้วค่ะเพื่อนๆนี่ละมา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  มาพ่อบ้านได้แล้วมา เนาะเขาขึ้นมาที่ใจแล้วโอ้ยนั้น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 ทำไมเขาเก่งจังเลยหลบเขากลัวเนาะ การตกตกใจของเขาก็จะประมาณนี้แหละ มานี่ลูกมามามา เขามาได้ยังไงนะมา มืดหมดเลยแหละคลิปเนี้ย
โอ้ย
ไปอีกแล้วเพื่อน ไหนอะ คือถ้าไม่เห็นแล้วพ่อ
ห้องน้ำ
ฮะ
นี่ไง
เพื่อนเอ้ยดูสิเขาเหนื่อยมากเลยนะ อ่านไปแล้วค่ะน่ะเห็นไหม เขาไปแล้วสู่ธรรมชาติแล้วค่ะไปหาครอบครัวเจ้านะ เอาลงไปปล่อยเขาเหนื่อยแล้วนั่นน่ะเขาเล่นจนเหนื่อยเลยเขาบินจนเหนื่อยเลยเขาพยายามจะแรงเขาบินเข้ามาช่องนี้แหละช่องหน้าต่างเนาะแล้วเขาก็ออกไม่ได้เขาก็บินขึ้นไปข้างบนค่ะ ข้างบนไม่เปิดหน้าต่างนะคะเพราะเราเปิดเครื่องปรับอากาศเนาะไปลูกไป คืนสู่ธรรมชาติไปเนาะไป ไปนะลูกนะไม่ต้องกลัวไป เจ้าเหนื่อยแล้วโอ้ยดูสิ เหนื่อยแล้วก็ไม่อยากจะบินเลยเป็นเอาลงไปปล่อยเขาเหนื่อยแล้วนั่นน่ะเขาเล่นจนเหนื่อยเลยเขาบินจนเหนื่อยเลยเขาพยายามจะได้ยังไงนะมา มืดหมดเลยแหละคลิปเนี้ย
โอ้ย
ไปอีกแล้วเพื่อนได้ลูก มานี่มา ออกไม่ได้มันออกไม่ได้นั่น ค่อยๆเขี่ย ค่อยๆเขี่ยเขาตกใจเดี๋ยวปีกเขาร่วง กลัวเราอ่ะเขากลัวเราจับเขา ไปเราจะไปปล่อยลูกไม่ไม่ต้องกลัวนะนี่นี่นี่ เอาจับเขามาค่อยๆเขาเหนื่อยแล้วอ่ะพ่อ
เออ
เอาลงไปปล่อยเขาเหนื่อยแล้วนั่นน่ะเขาเล่นจนเหนื่อยเลยเขาบินจนเหนื่อยเลยเขาพยายามจะได้ยังไงนะมา มืดหมดเลยแหละคลิปเนี้ย
โอ้ย
ไปอีกแล้วเพื่อนกลัวเราอ่ะเขากลัวเราจับเขา ไปเราจะไปปล่อยลูกไม่ไม่ต้องกลัวนะเราไม่ทำอะไรเจ้าดอกเอาพ่อจับพ่อ จับได้ไหม จับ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 พ่อจับ โอ้ยเนาะช่วย
นกกระเต้าแล้ว
ออกมาลูกออกมาน่ะไอ้พ่อบ้านเขาค่อยๆเขี่ยเขาออกมาเขากลัวน่ะเขากลัวเขาตกใจด้วยเหรอพ่อ เขาจะออกป่องนั้นมันออกไม่
นกกระเต้าแล้ว
ออกมาลูกออกมาน่ะไอ้พ่อบ้านเขาค่อยๆเขี่ยเขาออกมาเขากลัวน่ะเขากลัวเขาตกใจด้วยเหรอพ่อ เขาจะออกป่องนั้นมันออกไม่
แรงเขาบินเข้ามาช่องนี้แหละช่องหน้าต่างเนาะแล้วเขาก็ออกไม่ได้เขาก็บินขึ้นไปข้างบนค่ะ ข้างบนไม่เปิดหน้าต่างนะคะเพราะเราเปิดเครื่องปรับอากาศเนาะไป
กลัวเราอ่ะเขากลัวเราจับเขา ไปเราจะไปปล่อยลูกไม่ไม่ต้องกลัวนะหาที่ออก นั่นนั่นลงมาลูกลงมาเออค่อยๆลงมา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 ไม่มีใครทำอะไรเจ้าหรอก ใครก็จะไปทำอะไรเจ้าล่ะลูกเอ้ยเนี่ย
นกกระเต้าแล้ว
ออกมาลูกออกมาน่ะไอ้พ่อบ้านเขาค่อยๆเขี่ยเขาออกมาเขากลัวน่ะเขากลัวเขาตกใจด้วยเหรอพ่อ เขาจะออกป่องนั้นมันออกไม่เอา